มาชมนะครับวันนี้นะพามาดูนะครับสำหรับงานติดตั้งประตูดูดนะฮะหรือเรียกว่า Soft Close ใน BYD Seal นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์เตรียมพร้อมนะครับก็จะมีในส่วนของนี่ฮะชุดที่จะติดตั้งเข้าไปในรถนะครับประตูหน้าซ้ายขวานะครับประตูหลังซ้ายขวานะครับ ประตูหน้านะครับจะเป็นสีดำนะครับเส้นสีดำเห็นไหมสลิง ประตูหลังจะเป็นเส้นสีขาวนะครับ แล้วก็มีชุดปลั๊กนะครับ นี้จะเป็น กาวนะฮะหัวสีขาวเป็นกาวอันนี้เป็นไฟนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ก็จะมีสายต่อนะครับที่จะร้อยตรงประตูนะฮะแล้วก็ชุด สายที่จะไปเข้าแผงฟิวส์นะครับ รวมถึง แป้นรองนะครับ ความหนานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแผ่นแดมนะครับ กันสั่นนะฮะ ตอนนี้ BYD Seal เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เราทำการรื้อนะครับ ตอนนี้ทำการรื้อแผงประตูแล้วนะฮะ ช่างจะทำการรื้อกลอนประตูนะครับเพื่อทำการติดตั้ง ตอนนี้ทำการรื้อประตูแล้วนะครับ แผงประตูทำการรื้อแล้วทั้งหมด4บานนะครับตอนนี้ทำการถอดกลอนนะฮะออกมา เดี๋ยวเรามาดูนะว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้เป็นแบบไหน เดี๋ยวมารอรับชมนะครับ สำหรับ BYD Seal นะฮะเจ้าแมวน้ำคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ